ทำคลิปแต่ละทีแสงมืดมืดแสงไม่พอไม่น่าดึงดูดเลย ใครบ้างที่เจอปัญหาแบบเดียวกับครูยุ้ยนะ เมื่อก่อนค่ะเป็นหนึ่งคนนะที่อัดคลิปอยู่ในบ้านเนาะแล้วไม่รู้ค่ะว่าเราจะต้องใช้แสงธรรมชาติแบบนี้นะแล้วก็ต้องมีหลอดไฟอีกหลอดหนึ่งเพื่อส่องเรามา เพื่อให้แสงมันกระทบกันแล้วหน้าเรามันจะสว่างออร่านะคะเมื่อก่อนนะมีปัญหาเรื่องของการจัดแสงมากๆเลย ปัจจุบันก็มีปัญหาอยู่นะทุกคน แต่วันนี้ค่ะสำหรับใครคนไหนนะคะที่มีปัญหาเรื่องของการจัดแสงใช้แสงธรรมชาติค่ะ แต่บางมุมมันก็ยังไม่สว่าง มันไม่ดึงดูดค่ะ จะต้องปรับตรงไหนนะ เพื่อที่ให้คลิปเราค่ะ มันน่าดึงดูดแล้วก็คมชัด เดี๋ยววันนี้ครูยุ้ยจะไปพาตั้งค่าคลิปของเราให้ดูมีแสงออร่าและภาพคมชัด มีวิธีการยังไง ไปดูกันค่ะ
มาที่โปรเจกต์ใหม่เหมือนเดิมค่ะ จิ้มเข้าไป เลือกคลิปนะคะ ที่เราต้องการที่จะปรับแสง อ่า ลองดูซิมีคลิปไหนบ้างนะคะ เอาคลิปนี้แล้วกันเนาะ คลิปที่ครูยุ้ยนะคะ อ่า นี่เลยนะคะ เป็นคลิปนี้นะ มันค่อนข้างที่จะมืดนะคะ เวลาที่เราอัดเนี่ย เราอัดที่บ้านถูกไหมคะ อ่า ลองดูนะ มืดไหม เออ เนาะ คราวนี้วิธีการค่ะ ต้องการที่จะปรับแสงให้แสงโดยรอบนะคะ มันออร่า แล้วก็แสงหน้าเราชัดเจนค่ะ วิธีการค่ะ จิ้มไปที่คลิปทีหนึ่งนะ แล้วก็มาที่ด้านล่างค่ะ ตั้งค่า ปรับแก้ตรงนี้ เห็นไหม ปึ๊บ แล้วก็ความสว่างค่ะ ปรับได้ค่ะ จะให้สว่างขนาดไหนนะคะ ครูยุ้ยก็ขอเป็นประมาณสักสิบเนาะ แล้วก็ contrast นะคะ contrast เนี่ยความคมชัดนะคะ อืม ประมาณสักสี่ก็พอ ความอิ่มตัวไม่ต้องนะคะ ครูยุ้ยอยากให้มันคมชัดค่ะ เอาสักเจ็ด อ่ะ สิ่งที่ได้จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ชัดยัง นี่เลยนะคะ ชัดแล้ว เห็นไหม แสงจะออร่ามากขึ้นค่ะ เปรียบเทียบดูค่ะ อันนี้เป็นคลิปที่ยังไม่ได้ปรับแสงนะคะ ส่วนอันนี้เป็นคลิปที่ปรับแสงแล้ว เป็นไงคะ แตกต่างชัดเจนไหม
เป็นยังไงคะ ง่ายใช่ไหม เพียงเท่านี้เราก็ได้คลิปคุณภาพแล้วค่ะ ก่อนที่เราจะโพสต์คลิปลงไป ลองเช็คแสง เช็คเสียงนะคะ แล้วก็ความคมชัดของภาพก่อนนะ การที่เราค่ะรีวิวสินค้าแล้วลงภาพเบลอร์ บางทีมันไม่ดึงดูดนะคะ คนจะหยุดสนใจก็ต่อเมื่อคลิปเราค่ะ ภาพชัด เสียงชัด แล้วก็แสงชัดเจนนั่นเองค่ะ หากคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และแชร์แบ่งปันไปให้กับเพื่อนๆของเราด้วยนะ